ใครที่กำลังตามหารถตอนเดียวตู้ทึบพร้อมวิ่งงานวันนี้แบบจัดมาให้อีกหนึ่งคันกับเจ้า Toyota Hilux Revo Single Cab เครื่อง 2.4 ตัว Entry ได้ปี 2022 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นฟรีดาวน์ได้ตู้ใหม่แกะกล่องความสูง2เมตร10จดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับตัวล้อบรรทุกคันนี้สนใจต้องรีบจัดดูคลิปนี้มารับส่วนลดทันทีไปเลยมูลค่า 5,000 บาท สวัสดีค่ะ และวันนี้ก็มาเจอกันแบบอีกแล้วนะคะ เสรีไทยรถสวย จังหวัดสุราษฎร์ธานีวันนี้แบบอยู่กันที่สาขาฝั่งสนามบินหัวเตยพุนพินนั่นเองนะคะ เป็นอีกหนึ่งสาขาที่ขนรถตู้ทึบมาให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถวิ่งงานนะคะวิ่ง Shopee Lazada Kerry ต่างๆ ขนส่งพัสดุต่างๆ มาจัดเลยนะคะ มีให้เลือกทุกสี วันนี้จัดสีเทาดำมาให้ก่อนนะคะ สภาพพร้อมบรรทุก เดี๋ยวตามมาชมรายละเอียดโปรโมชั่นนะคะ ในคลิปนี้กันเลยจ้า และนี่คือเจ้าสุดหล่อที่แป๊บจะพามาชมวันนี้สำหรับใครที่กำลังตามหารถกระบะตอนเดียวตู้ทึบพร้อมวิ่งงานนี้จัดมาให้อีกหนึ่งคัน สีเทาดำสวยๆนะคะ นานทีจะมีเข้ามาคันนี้ได้ปีใหม่ เลขไมล์เพียงหลักหมื่นด้วย และมาพร้อมกับตู้ความสูง2เมตร10เราจดทะเบียนลงเล่มมาให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เดี๋ยวมาชมรายละเอียดด้านหน้าของตัวรถกันก่อนเลยสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของตัวกระจังหน้าหมูป่านะคะคุมโทนด้วยกระจังหน้าสีดำสวยๆหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆและในส่วนของตัวด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับตัวโลโก้นะคะ ของ Toyota เป็นโครเมียมอยู่จุดกลางของตัวรถ และมาพร้อมกับตัวไฟหน้าฮาโลเจนนะคะขอบไฟหน้าสวยงามส่องสว่างได้ไกลนะคะพี่ๆตัวนี้สีเทาดำสวยงามมากนะคะ ตัวนี้ดอกบอกเลยว่าปีใหม่ไมล์น้อย และที่สำคัญพร้อมวิ่งงานได้เลยนะคะ คุณลูกค้าออกไปไม่ต้องไปแต่งเพิ่ม เราจดทะเบียนลงเล่มให้เรียบร้อย ตัวรถไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม ไม่มีตัดต่อ ไม่มีกรอไมล์ที่สำคัญไม่มีรถติดแก๊สเลยค่ะพี่ๆรับประกันความเดิมนะคะ ตัวเจอรับซื้อคืน 100%นะคะ สภาพตัวรถน้องแป๊บสปามาให้เรียบร้อยแล้ว น้องเพิ่งเข้ามาเลย แล้วก็มารีวิวให้ชมเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวล้อกันก่อนเลยค่ะพี่ๆตัวนี้ได้ในส่วนของตัวล้อกระทะเดิมโรงงานนะคะ ได้ในส่วนของตัวยางแม็กซีดนะคะ ได้ยางปี 2025 กันไปเลยนะคะ สัปดาห์ที่ 24 ยางหนา ดอกยางเต็มหน้ายางคือเน้นๆแบบนี้เลยนะคะ เราจัดยางใหม่ไปให้เลยค่ะ4เส้น ตัวนี้ได้ส่วนของตัวล้อเดิมนะคะ แต่จัดยางใหม่มาให้ สีตัวรถสวยเงางามมากเคาะฟังเสียงได้เลยลูกค้าสีเดิมนะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับไฟเลี้ยวทับทิมด้านข้างนะคะ สภาพสวยมากนะคะ อักษรไฮลักซ์โครเมียมอยู่ครบด้านข้างนะคะ ในส่วนของตัวกระจกมองข้างก็จะเป็นสีดำนะคะกลมกลืนกับสีตัวรถนะคะ ตัวนี้ให้ในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมาให้พร้อมเลย และในส่วนของตัวเบ้ามือจับก็คุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะ มีการลายแบบใสให้ด้วยคันนี้ เปิดมาด้านข้างนะคะพี่ๆสวยงามมากตัวนี้ปี 2022 นะคะน็อตสวยเดิมนะคะ ดูในส่วนของตัวรายละเอียดสีนะคะ เนียนกริบนะคะ เงางามมากๆ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บขออนุญาตแกะให้ชมรายละเอียดตัวเม็ดอาร์คต้องบอกเลยว่ามันแข็งมันหนึบมากค่ะพี่ๆนี่ เม็ดอาร์คค่อนข้างสวยนะคะ ตัวนี้เดิมๆจากโรงงานนะคะรถไม่มีโดนข้างมานะคะ เราเน้นรถสวยรถดีนะคะรถเดิมๆนะ ตรวจเจอก็อย่างที่บอกนะคะ ตรวจเจอรับซื้อคืน 100%เลย ไม่มีส่วนฟางไม่มีกรอไม้นะคะน็อตสวยเดิมนะคะ ตรงแผงประตูด้านข้าง นี่เลยค่ะลำโพงใช้งานได้ปกติ กระจกปรับด้วยไฟฟ้าแผงประตูสีดำสวยๆไม่มีร่องรอยนะคะ แตกหักหรือว่าร่องรอยขีดข่วนนะพี่ๆการใช้งานคือดีมากรถคือเดิมๆเลย แต่คันนี้เราปรุงแต่งมาให้นะคะ ใส่ในส่วนของตัวตู้มาให้นะคะ นี่เลย เม็ดอาร์คกลมสวย ล้อหลังจะได้ส่วนของตัวล้อกระทะบรรทุกพร้อมวิ่งงาน ได้ตัวยางมิชลินนะคะผ้าใบหนาถึง 8 ชั้นตัวนี้ ยางปี 2025 จัดมาให้ทั้ง 4 เส้นอย่างที่แป๊บแจ้งไปเลยนะคะ จัดยางใหม่ให้ตัวนี้ได้ตัวยาง 225/70 R15 นะคะ ดอกยางหนาร่องลึกยางใหม่นะคะ จัดมาให้คุณลูกค้าคุ้มแน่นอนนะคะ ได้ตัวนี้ไปสภาพคือพร้อมวิ่งงาน เสริมช่วงล่าง เสริมแหนบให้นะคะ ตัวนี้ มาดูรายละเอียดด้านหลังนะคะ ตัวตู้ด้านซ้ายก่อนเลย ไม่มีร่องรอยการบุบรอยยุบ หรือว่ารอยแตกหักรอยฉีกขาดนะคะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวด้านบนด้านล่าง ใช้งานได้ปกติก่อนออกรถมีการตรวจเช็คให้นะคะ ลูกค้าไฟท้ายทั้งสองฝั่งสวยเดิมแน่นอน ไม่มีรอยแตกนะคะ ตัวนี้สวยๆ ตัวล็อกด้านหลังก็ยังคงเดิมใช้งานได้ปกตินะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ใช้งานได้ ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คจากช่างชำนาญการมาให้กว่า 30 รายการนะคะ เดี๋ยวแป๊บขออนุญาตเปิดให้ชม รายละเอียดตู้ด้านในกันก่อนเลยค่ะพี่ๆตัวนี้ตู้ใหม่เลยนะคะ แต่งมาให้เป็นไม้กระดานอัดอย่างดีสวยๆ ด้านบนสามารถ turn ของได้นะ ด้านล่างแม็กไลเนอร์สวยงามมากตัวนี้พี่ๆ ไม่มีรอยรั่วนะคะ ตู้นี้คือเราตัดให้ใหม่เลย ติดตั้งให้ใหม่ด้วยนะคะ เปิดปิดใช้งานง่ายนะคะ นี่เลยเดี๋ยวไปเปิดปิดให้ชม มีตัวล็อกด้านหลังให้นะคะ สะดวกสบายใช้งานง่ายนะคะ เดี๋ยวชมรายละเอียดด้านล่างกันต่อเลยค่ะลูกค้า ช่วงล่างคันนี้มีทั้งหมดแหนบนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 ตัวนี้เสริมแหนบนะคะ มาให้แล้วมีแหนบทั้งหมด 7 แผ่นนะคะ ตัวโช้คก็เป็นตัวโช้คใหม่นะคะ มาให้ ล้อยางสแปร์มีมาให้ครบนะคะ ยางดอกหนายางเต็มสภาพสวย ช่วงล่างคือสวยเดิมมากค่ะลูกค้าตัวนี้เสริมบรรทุกมาให้แล้ว และได้ส่วนของตัวล้อกระทะบรรทุกมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ตัวรถต้องบอกเลยว่าสวยเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือสวยมากและก็ใช้งานน้อยมาก ตัวนี้นะคะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวรถตัวนี้ตู้นะคะ สภาพคือสวยอย่างที่บับบอกติดตั้งให้ใหม่ทุกคันเลยค่ะพี่ๆใครต้องการอยากได้รถไปวิ่งงาน ไม่ต้องไปจดทะเบียนลงเล่มเพิ่ม ไม่ต้องไป ทำอะไรเพิ่มมาออกที่น้องแป๊บเลยนะคะ ออกปุ๊บนะคะฟรีดาวน์ได้รับรถกลับบ้านได้เลยนะคะผ่อนหลักพันค่ะพี่ๆสติกเกอร์ด้านหลังมีมาให้ครบนะคะ ตัว Z Edition ล้อก็อย่างที่แบบบอกได้ล้อกระทะบรรทุกสวยๆยางมิชลินดอกเต็มๆยางหนาๆแบบนี้เลย เม็ดอาร์คมสวยนะคะเคาะฟังเสียงได้เลย สีเดิมๆนะคะ ตัวนี้ การเก็บงานค่อนข้างน้อยนะคะพี่ๆดูสีได้เลยนะคะ เม็ดสวยละเอียดนะคะ เดี๋ยวมาชมอีกหนึ่งบานกระจกเดิมจากศูนย์โตโยต้านะคะ ตัวนี้ นี่เลยค่ะลูกค้า ฟิล์มตัวนี้เราเปลี่ยนติดตั้งฟิล์มให้ใหม่แล้วนะคะ ฟิล์มเสียเราเปลี่ยนฟิล์มใหม่ให้ตัวนี้กระจก ปรับด้วยไฟฟ้ากระจกมองข้างพับเก็บด้วยไฟฟ้านะคะ ด้านในก็คือสวยงามนะคะ นี่แบบให้ชมรายละเอียดรอบคันกันไปเลย ตัวน็อตสติกเกอร์ต่างๆ อยู่ครบนะคะพี่ๆเดี๋ยวให้ดูเม็ดอาร์คอีกหนึ่งฝั่ง เดี๋ยวให้ชมรายละเอียดเม็ดอาร์คอีกหนึ่งฝั่ง ให้ดูถึงความเดิม มันแกะยากนิดนึงค่ะพี่ๆนี่ ตัวนี้อะ ไม่มีเล็บนะคะจิก จิกกับนิ้วนี่เลยน็อตสวยเดิมมากนะคะสีสวยแบบนี้เลย มาชมตัวจริงได้นะคะพี่ๆมาชมรถตัวจริงได้เลยที่ร้านหรือชมผ่านช่องทางที่แบบรีวิวให้อยู่ก็ได้นะคะ ดูคลิปนี้ประกอบการตัดสินใจเลือกซื้อรถกับน้องแป๊บได้เลย ในส่วนของรายละเอียดด้านในตัวเบาะนะคะ ต้องบอกเลยว่าเป็นเบาะหนังสีดำสวยๆตัวนี้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำสวยๆพวงมาลัยมี SRS Airbag คู่หน้าตัวนี้กุญแจมีมาให้ถึง 3 ดอกเลยค่ะพี่ๆกุญแจมีมาให้ครบนะคะ กุญแจสำรอง กุญแจรีโมทมาให้ 2 ดอกนะคะ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนิดนึงค่ะลูกค้า ตัวนี้ไมล์นะคะ อยู่เพียง 95,555 กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้งานได้น้อยมากนะคะพี่ๆนี่แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ ตัวนี้ได้ในส่วนของตัวหน้าจอระบบทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้เชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay ต่างๆ ได้นะคะ และในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะคุมโทนด้วยโทนสีดำนะคะพี่ๆค่ะตัวนี้ ตัวช่องแอร์ต่างๆนะคะ ปรับทิศทาง ปรับความแรงของแอร์ได้หมดปกติ มี power outlet มาให้ มีเก๊ะด้านหน้ามาให้ เป็นเกียร์ manual 6 speed ใช้งานได้ง่ายนะ มีเก๊ะมาให้นะคะ ด้านบนด้านล่าง สวยๆ อยู่ครบนะคะ แล้วก็มีม่านบังแดดมาให้ มีช่องใส่แว่นตานะคะ เดี๋ยวแป๊บให้ชมในส่วนของตัวไฟด้านบนนิดนึง ตัวไฟก็ใช้งานได้แบบปกติกันเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า สวยๆเดิมๆเข็มขัดนิรภัยใช้งานได้แบบปกตินะคะ ตัวนี้ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัวแม่แรง เดี๋ยวเรามีพวกประแจต่างๆให้นะคะ ไว้ในส่วนของตัวเบาะด้านล่างของผู้โดยสารได้เลยนะคะ ตัวนี้มีให้ครบทุกคันเลยค่ะพี่ ตัวนี้เครื่องยนต์ดีเซลเดี๋ยวให้ชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อเลยนะพี่ๆด้านในไม่มีอะไรมากรุ่นนี้นะคะสำหรับกระบะ ตอนเดียวออปชั่นไม่ได้เยอะนะพี่ๆแต่ตัวนี้ให้มาดีสำหรับสายกระบะนะหน้าจอระบบทัชสกรีนด้วยนะคะ ไม่ได้เป็นวิทยุซีดีธรรมดา เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวด้านหน้าของตัวรถห้องเครื่องหัวใจหลักกันก่อนเลยนะคะคันนี้เครื่องยนต์ให้ดูรถดูที่เครื่องยนต์เดี๋ยวตามมาชมกันเลยค่ะ มาต่อกันที่เครื่องยนต์กันก่อนเลยค่ะ ตัวนี้เครื่องยนต์ 2,400 ซีซี 150 แรงม้านะคะ สภาพห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์เดิมๆ ไม่มีรอยทำเครื่องหรือว่ายกเครื่องมานะคะ ตัดต่อหรือแต่งเครื่องยนต์ไม่มีนะคะคันหน้าสวยเดิมค่ะพี่ๆ ดอกสอนนี่เลย อักษรตัว L อักษรตัว R ก็ยังอยู่ครบนะคะ ตัวน็อตค่ะพี่ๆ นี่ ตัวน็อตต่างๆนะคะ ให้ดูเลย มาดูตัวจริงได้เลยที่ร้านนะคะ ลูกค้าจ๋าแผงกันความร้อนก็ยังคงสภาพสวย เม็ดอาร์คต่างๆ กลมสวยรูกลมคมชัดนะคะ ตัวนี้ ให้ดูตัวน็อตต่างๆ แผ่นเพจค่ะลูกค้าตัวนี้ผลิตโมเดลปี 2022 นะคะ รหัสเครื่องยนต์ 2GD FTV ก่อนออกรถมีการตรวจเช็คนะคะตรวจเช็คในส่วนของตัวเปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ ตรวจเช็คนะคะ ตัวรถนะคะมากกว่า 30 รายการจากช่างชำนาญการ แล้วก็เช็คในส่วนของตัวหม้อแบตเตอรี่ต่างๆ ให้ด้วยแต้มสีมีให้เห็นแบบเด่นชัดนะคะ ต้องบอกเลยว่าเครื่องยนต์สวยนะคะ เครื่องยนต์ดี เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย เดี๋ยวแป๊บมาแจ้งรายละเอียดโปรโมชั่นและราคาตัวน้องคันนี้กันให้อีกครั้งนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับเจ้าหัวเดียว ตอนเดียวตู้ทึบคันนี้ที่แบบพามาชมรอบๆคันลูกค้าคนใดสนใจ อยากจะได้รถตู้ทึบไปวิ่งงานจัดคันนี้ได้เลยกับเจ้า Toyota Hilux Revo Single Cab เครื่อง 2.4 ตัว Entry ปี 2022 เลขไมล์เพียงหลักหมื่นนะคะ ตัวนี้จัดมาให้ในราคาแค่ 449,000 บาทเท่านั้นผ่อนค่างวดเริ่มต้น 8,000 เท่านั้นนะคะ ตัวนี้ได้ส่วนของตัวล้อกระทะบรรทุก ได้ในส่วนของตู้ใหม่เราจดทะเบียนลงเล่มมาให้ประวัติดีฟรีดาวน์ได้เลย ดูคลิปน้องแป๊บมานะคะ คลิปนี้รับส่วนลดทันทีไปเลย มูลค่า 5,000 บาทสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามแป๊บมาได้เลยที่เบอร์ 0611786999 รีบติดต่อก่อนใครๆอยากได้คันนี้ไปเป็นเจ้าข้าวเจ้าของรีบจับจองกันแป๊บมาเลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยนะคะ บ๊ายบาย